الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับก็ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กับความเมตตาและความโปรดปรานอย่างยิ่งนะครับที่พระองค์นั้นได้ทรงกำหนดนะครับให้ผมรวมถึงพี่น้องทุกท่านณขณะนี้นะครับให้เรานั้นได้มาพบเจอกันนะครับอย่างน้อยที่สุดครับการพบเจอกันของเราเนี่ยพี่น้องก็มุ่งหวังนะครับว่าจะเป็นการพบเจอกันที่ก่อให้เกิดซึ่งความพอพระทัยอย่างยิ่งนะครับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวเรานั้นได้มาต่อกันในส่วนของเนื้อหาสาระนะครับในตอนที่ผ่านมานะครับเรานั้นได้พูดคุยกันนะครับในส่วนของการอิสเราะห์และมิอรอจนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านเองนะครับก็ได้ขึ้นไปรับวะฮีพี่น้องเรื่องของการละหมาดนะครับแรกเริ่มเดิมทีได้มาห้าสิบเวลานะครับจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ อุทธรณ์ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากห้าสิบเวลานะคงเหลือเพียงแค่ห้าเวลาเท่านั้นเองนะครับ และเรื่องราวของ การอิสเราะห์เนี่ยนะพี่น้องนะ ก็ถูกกล่าวไว้นะครับในช่วงต้น ของ ทั้งซูเราะห์ เอ่อ อันอิส ซูเราะห์อิสรออีลนะครับ ซูเราะห์บะนีอิสรออีล ซูเราะห์ซุบฮานนะครับหรือที่เรานั้นรู้จักกันเนี่ยนะว่าเป็นซูเราะห์อัลอิสเราะห์นะครับและเรื่องของการมิอรอจเองเนี่ยนะครับก็ถูกกล่าวไว้ในช่วงต้นของซูเราะห์อัลนัจม์นะครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ตรัสเอาไว้นะครับบอกว่ายังไง วะละกัดรออาฮุนัซลาตันอุครอ นะ และแน่นอน มุฮัมมัดนั้น ได้เห็นนะครับ นัสลาตันอุครอ นะ ในอายะนี้เนี่ยนะครับ อยู่ในซูเราะห์ อัลนัจมู ในอายะที่สิบสามถึง สิบแปดนะครับในซูเราะห์อัลนัจมู อายะที่สิบสามถึง สิบแปดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้องนะ บอกว่าวะละกัดรออาฮุ นัสลาตันอุครอ และแน่นอน เขานั้นเนี่ยนะ หมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็น ยิบรีลนะครับรออาฮูเนี่ยนะหมายถึงท่านนบีเนี่ยได้เห็นยิบรีลนัสลาตันอุครอ ได้ลงมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่ง อินดะฮูซิดรอติลมุนตะฮาณที่ซิดรอตุลมุนตะฮาอันไกลโพ้นนะครับหรือถ้าในกุรอานแปลไทยเนี่ยเขาจะแปลว่าไงพี่น้องณต้นพุทราอันไกลโพ้นนะครับเพราะคำว่าซิดรอตุลมุนตะฮาเนี่ยนะณสถานที่แห่งนั้นเนี่ยนะครับนักวิชาการบอกว่ามีต้นพุทราอยู่นะครับซึ่งถือเป็นสุดเขตของสิ่งถูกสร้างที่จะไปถึง อินดาฮาญันนะตุลมะวะณที่นั่นคือสวนสวรรค์อันเป็นที่พำนัก อิซยักชะซิตรอตะมายักชะ มีสิ่งปกคลุมที่ กำลังปกคลุม ซิดรอตันมุนตะฮา อยู่นะครับ มาซากัลมาซากัลบะซารุวะมาตะกอ สายตาของมุฮัมมัดนั้นมิได้เหลือบแลไปทางอื่นและมิได้ ล่วงเกินไปนะไม่ได้หมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพี่น้องกวาดสายตาไปทั่ว นะแล้วก็อยากจะรู้อยากจะเห็นว่าตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไร ละกอดรออามินอายาติร็อบบิฮิลกุบรอ โดยแน่นอนเขานั้นได้เห็นสัญญาณอันยิ่งใหญ่ของ พระผู้อภิบาลของเขานั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากนั้นเองพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ลงจากฟากฟ้ามาอยู่ณบัยตุลมักดิส แล้วก็ได้เดินทางกลับสู่มักกะห์นะครับในค่ำคืนเดียวกันนะคือเรียกได้ว่าไม่พ้นคืนพี่น้อง จากมักกะห์ไปบัยตุลมักดิสจากบัยตุลมักดิสขึ้นสู่ฟากฟ้า แล้วก็ลงมาเนี่ยแล้วก็กลับไปมักกะห์เนี่ยพี่น้องไม่ทันพ้นคืน พอเช้านะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกเรื่องราวดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยพี่น้องแก่บรรดาผู้คน บรรดาผู้ศรัทธาเองเนี่ยนะครับอีหม่านของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นส่วนบรรดา กุฟาร์นะ เขาเรียกว่าความชั่วของเขานะครับก็จะ เพิ่มขึ้นนะผู้ศรัทธานี่อีหม่านจะเพิ่มพวกกุฟาร์เนี่ยพี่น้องความชั่วการปฏิเสธของเขาเนี่ยนะ จะ ก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ย บรรดาผู้คนเนี่ยพี่น้องก็เรียกได้ว่าเริ่มที่จะ เอาเรื่อง ที่ท่านนบีนั้นได้บอกเนี่ย มาล่ำลือกัน ว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะกับสหายของพวกท่านเนี่ยที่มีชื่อว่ามุฮัมมัดเนี่ย ที่เขานั้นเนี่ยนะจะเดินทางไปยังไบตุลมักดิสแล้วก็กลับมา ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ คืนเดียวเท่านั้น ในขณะที่พวกเราเองเนี่ยนะ เดินทางอย่างรีบเร่งเนี่ยนะได้กับ อูฐนะจะต้องเดินทางกันเป็นเดือนเดือน นะ อันนี้เดินทางไปอย่างเดียวเนี่ยเป็นระยะเวลาแรมเดือนเดินทางกลับอีกก็ หลายเดือน นะแต่ สหายของพวกท่านเนี่ยนะเดินทางนี่ ไปเนี่ยนะเพียงแค่ไปกลับเนี่ยเพียงแค่ ค่ำคืนเดียวเท่านั้นนี่ดูแล้วเนี่ยนะมันจะเป็นเรื่อง นิยายซะมากกว่านะครับนี่คือคำพูดของบรรดากุฟาร์พี่น้อง ที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะได้ยินได้ฟังเรื่องราวดังกล่าวตรงนี้ นะครับแล้วก็ เอาไปเล่าลือกัน นะ แต่คำถามคือพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องนะกำลังเปรียบเทียบ ความสามารถของสิ่งความสามารถของผู้สร้าง กับ ความสามารถของสิ่งถูกสร้างนะซึ่งมันเป็นการเปรียบเทียบกันไม่ได้พี่น้องนะเป็นการเปรียบเทียบที่เรียกได้ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และเหตุการณ์การอิสเราะห์และมิอรอจเนี่ยพี่น้อง ถือเป็นบททดสอบหนึ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทำการทดสอบแก่มวลมนุษย์ นะ บรรดามุชริกีนเองเนี่ยพี่น้องจากที่ปฏิเสธศรัทธาอยู่แล้วเนี่ยนะก็ปฏิเสธศรัทธายิ่งขึ้นไปอีกนะว่านี่ไงนะมุฮัมมัดเนี่ยกำลังโกหกแล้วก็ด้อยค่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างๆนานา แต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยพี่น้องเราบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องราวจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กลับมีอีหม่านที่เพิ่มสูง มากยิ่งขึ้น ฟะลิฮาซา ลัมมากอลัลมุชริกูนะลิอบีบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครั้นเมื่อบรรดามุชริกูน ได้กล่าวแก่ท่านอบูบักรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสหายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อุนซุรอิลาซอฮิบิกมาซากอน เจ้าเนี่ยนะดูเพื่อนของเจ้าด้วยนะว่าเขาเนี่ยได้กล่าวอะไร แล้วท่านอบูบักรเนี่ยก็บอกว่าแล้วเขากล่าวอะไรล่ะ บรรดามุชริกีนเองเนี่ยนะก็บอกว่า มุฮัมมัดเนี่ยนะ เอ่อ กำลังกุเรื่อง ว่าแท้จริงเนี่ยเขาเนี่ย ได้เดินทางไปยังไบตุลมักดิสแล้วก็ขึ้นสู่ฟากฟ้า แล้วก็กลับมาที่มักกะเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ค่ำคืนเดียวเท่านั้น แล้วท่านอบูบักรเนี่ยนะกล่าวว่ายังไงพี่น้อง อินกานะกอละฮูฟะฮุวะกะมากอลอัลลอฮุอักบัร ละกอดซอดัก หากมุฮัมมัดนั้นได้กล่าวเช่นนี้เนี่ยนะ มันก็เป็นเช่นที่เขานั้นได้กล่าว หมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ายังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น พูดจริงแล้วก็เป็นผู้ที่สัตย์จริง กอลูไกฟะซาลิกบรรดามุชริกีนเองเนี่ยนะก็กล่าวกับอบูบักรบอกว่า แล้วก็มันจะเป็นเช่นนั้นไปได้ยังไงอ่ะ นะท่านอบูบักรบอกว่ายังไง ท่านอบูบักรบอกว่า ฉันนั้นเชื่อ ในสิ่งที่ แม้ว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ตาม และฉันนั้นก็เชื่อ นะ ในสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้แก่ มุฮัมมัดคือเรื่องใหญ่กว่านี้เนี่ยยังเชื่อมาแล้วนะหมายถึงเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วสัมหาอะไรนะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะเรื่องการอิสราและมิอรอเนี่ยนะที่ฉันนั้นจะไม่เชื่อ มุฮัมมัดล่ะ นะนี่พี่น้อง นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นบทสนทนาโต้ตอบนะระหว่างท่านอบูบักรกับบรรดาบุคคลผู้ปฏิเสธศรัทธา อย่างน้อยที่สุดนะครับเรานั้นได้เห็นพี่น้อง ถึงความ เชื่อมั่นของท่านอบูบักรนะครับถึงการอีหม่านการศรัทธาของท่านอบูบักรที่มีต่ออัลเลาะห์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยพี่น้อง ให้เรานั้นได้ตระหนักเอาไว้เลย ว่ามันเกิดขึ้นโดยกับ พลังเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เกิดขึ้นโดยกับความสามารถของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนี่ถือเป็นหนึ่งจากมุอญิซาสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้มอบให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คราวนี้ครับ ในส่วนของพวกเราพี่น้อง เชคฟาวซานบอกว่ายังไง ดังนั้นแล้วจำเป็นที่เรานั้นจะต้องทำการเชื่อ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เดินทางจากมักกะฮ์ไป บัยตุลมักดิสและจากบัยตุลมักดิสขึ้นสู่ฟากฟ้าอย่างแท้ที่จริง ไปโดยกับวิญญาณพร้อมร่างกายของท่าน พร้อมกัน นะครับไปในสภาพที่ตื่นไม่ได้หลับไป เพราะจะมีบางคนเนี่ยพี่น้องเขากล่าวว่ายังไง บางคนเนี่ยเขากล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะเดินทางเนี่ยนะได้กับวิญญาณนะหมายความว่าวิญญาณของท่านนบีไปอย่างเดียวร่างเนี่ย ไม่ได้ไปนะร่างเนี่ยยังอยู่ที่มักกะฮ์อยู่ในห้อง นะครับ ร่างไม่ได้ไปไปแค่วิญญาณ แต่การอีมานของพวกเราพี่น้องชาวซุนนะห์นั้นจะต้องเชื่อมั่นว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทาง อิสเราะห์และมิอรอจด้วยกับร่างกายและวิญญาณของท่านไปในสภาพที่ ตื่น นะครับ แล้วก็โดยสารโดย บูรอกนะครับโดยสารโดย บูรอกนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยพี่น้องเป็นไปด้วยกับพลังเดชานุภาพของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากนั้นเอง นะครับหลังจากนั้นเอง นะ ท่านเชคมุฮัมมัดบินวะฮาบกล่าวต่อไปยังไง วะฟุริดัตอะลัยฮิศศอลาวาตุลคอมส์แล้วท่านนบีเองก็ได้รับการบัญญัติ การละหมาดห้าเวลามาวะศ็อลลาฟีมักกะติซะลาซะซินีนและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทำการละหมาดที่มักกะเนี่ยนะเป็นระยะเวลาถึงสามปีด้วยกันนะครับก็ในรายละเอียดคำพูดของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบตรงนี้พี่น้องนะจะเป็นอย่างไรนะครับเชคฟาวซานจะมาขยายความว่าอย่างไรนะครับก็ด้วยกับเวลาอันจำกัดนะเดี๋ยวฝากให้พี่น้องนะครับได้ติดตามกันในตอนถัดไปนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในตอนนี้ผมเองก็ขออนุญาตกล่าวจบและจากลาเพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์ได้พบเจอกันใหม่ในตอนถัดไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ฮาดีษ บุญมาเลิศ
คุณกำลังฟัง A M แปด ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ วิทยุเสียงสันติ ออกอากาศทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สื่อเพื่อการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ คลื่นเดียวฟังได้ทั้งวัน ฟังได้ทุกวัน ฟังทางเว็บไซต์ muslim dot f m